เซน คอลึก สิบเอ็ดเซน จากปุ่มคอนะคะ จากกลางกลางหน้านะคะ วัดเข้าสี่เซน วัดลงสองเซน ได้แล้วเราก็โค้งคอเลยค่ะ ให้เขามีโค้งๆนะคะ ตรงนี้ให้เขามีโค้งๆ จุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ สองเซนนะคะ สองเซน ลงหนึ่งเซน โค้งคอหลังค่ะ เราวัดรอบคอไว้นะคะ ตั้ง เก้าเซนครึ่ง คอหน้าจากจุดนี้นะคะ สิบเซน สาบตรงนี้ตัดตรงนะคะ จะแค่นี้ ได้แล้วเรามาสร้างปกกันค่ะ ตีเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ ตีเป็นมุมฉากตรงๆเลยค่ะ คอหลัง เก้าเซนครึ่ง จุดนี้นะคะ เก้าเซนครึ่ง คอหน้าสิบเซน จากจุดนี้นะคะ สิบเซน ตีเป็นฉากตรงๆขึ้นมาค่ะ เราจะทำฐานคออยู่ที่สามเซน จุดนี้นะคะ สามเซน สามเซนค่ะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า วัดขึ้นหนึ่งเซน ได้แล้ววัดเข้าครึ่งเซน จุดนี้นะคะ ครึ่งเซน ตีมาค่ะ ตอนนี้เราจะทำปกอยู่ที่ หกเซน ปกนี้แล้วแต่ชอบ ใหญ่นะคะ ถ้าใหญ่ก็เพิ่มขึ้นไป อันนี้หกเซน จากจุดนี้ค่ะ หกเซน ตีตรงๆไปเลยค่ะ เราแบ่งนะคะ จากมุมเนี้ย แบ่งครึ่ง ยี่สิบ แบ่งครึ่ง สิบเซน จุดเนี้ยเท่ากันนะคะ เราจะทำปกแหลม เซนครึ่ง จากมุมเนี้ยค่ะ เซนครึ่ง จากมุมนี้หนึ่งเซน มุมนี้หนึ่งเซนนะคะ มุมนี้เซนครึ่ง จากจุดนี้แล้วก็ตีมาค่ะ โค้ง ถ้าเพื่อนๆมีปกเชิ้ตอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดได้เลย ถ้าเป็นแบบเชิ้ตก็จะมีอย่างเงี้ย ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ตรงเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้วัดหนึ่งเซนค่ะ วัดขึ้นนะคะ หนึ่งเซน ใช้ห่างๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาขึ้นคอดูนะคะ เป็นเชิ้ต ไม่มี ไม่มีแง่งนะคะ อันนี้ทิ้งค่ะ ก็ทบด้านหลังนะคะ เข้าเหมือนปกเชิ้ต วัดเข้าหลังใหม่ค่ะ เก้าเซนครึ่ง เขาจะนิดนึง เวลาสร้างปกที่มีโค้งๆเนี่ย คอเขาจะเกินนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นเสื้อใส่สบายๆนะคะ แบบไม่ล้าสมัยใช้ได้ตลอดนะคะ แนวเนี้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ